คะ สินค้าตัวที่สี่นะคะก็อ่านะคะของเรานะคะบริษัทผงชีมูลจะเน้นเรื่องสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะก็เป็นสบู่นะคะสบู่สมุนไพรตัวนี้นะคะหนึ่งกล่องนะคะมีสามก้อนนะคะเปิดแพ็กเกจกับพวกเราสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะพี่น้องคะแต่นะคะหลังข้างกล่องนะคะหกร้อยบาทผลต่างเราก็กำไรเบื้องต้นก็เก็บใส่กระเป๋าเลยส่วน พี วี เราก็มาวางในระบบนะคะแล้วเราก็จะได้รับโบนัสจากบริษัทจากแผนรายได้ที่บริษัทได้ตั้งขึ้นมานะคะเออสินค้าตัวนี้นะคะ จากสมุนไพรทั้งหมดสิบเอ็ดชนิดนะคะสิบเอ็ดชนิดใช้ได้กับทุกสภาพผิวเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะไม่ว่าท่านจะเป็นผิวแพ้ง่ายใช้เคมีอะไรก็มาก็แพ้ทุกอย่างลองมาใช้สบู่สมุนไพรตัวนี้นะคะหอมมากๆเลยนะคะส่วนผสมของเขานะคะมีตั้งแต่ ไพลขมิ้นนะคะไพลขมิ้นแครอทฟักข้าวมหาดนะคะ อ่ารังไหมนะคะแล้วก็ ว่านหางจระเข้นะคะพี่น้องค่ะก็อยู่ในอัตราส่วนผสมผสานกันนะคะอย่างลงตัวนะคะอย่างพอดีไม่มากและไม่น้อยเกินไปนะคะเพราะว่าสบู่ตัวนี้นะคะบิ๊กบอสของเรานะคะตั้งใจนะคะตั้งใจอยู่ในสูตรการผลิตที่ดูแลบำรุงผิวได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะพี่น้องค่ะผิวเด็กๆเบบีนะคะก็ใช้ได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะตัวนี้นะคะ ช่วยให้เรานะคะ ปรับสภาพผิวหน้าจากที่ผิวเราอาจจะเป็นผิวมันแบบทีโซนหรือว่าผิวแห้งผิวแพ้ง่ายผิวที่มีรอยนะคะกระเคลื่อนเอ้ยไม่ใช่กระฝ้าไม่ใช่เกลื่อนนะคะฝ้าถ้าเป็นเกลื่อนก็ใช้ตัวน้ำมันยืดตัวนี้นะคะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระนะคะอ่าจุดด่างดำบนใบหน้านะคะก็ใช้สบู่สมุนไพรตัวนี้นะคะให้สบู่สมุนไพรตัวนี้ดูแลนะคะใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยนะคะพี่น้องคะอ่าใครมีปัญหาเรื่องผิวนะคะก็แนะนำให้ใช้สบู่สมุนไพรตัวนี้ผู้ไก่ก็ใช้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้สบู่ตัวนี้นะคะพี่น้องค่ะวิธีการใช้พอกทิ้งเอาไว้ก่อนสักห้านาทีนะคะสมุนไพรก็ในในสบู่ตัวนี้ก็จะได้ทำหน้าที่ของเขาได้ซึมลงไปในผิวนะคะแล้วเราใช้มือนะคะนวดนวดนวดเบาๆนะคะนวดนวดเบาๆนะคะล้างหน้าออกมาหน้าของเราก็จะนุ่มกระจ่างใสนะคะนุ่มกระจ่างใสไม่แห้งตึงนะคะไม่เอียดนะคะพี่น้องค่ะบางท่านใช้สบู่นะคะสบู่บางก้อนราคาหลายๆร้อยนะคะล้างหน้าเสร็จหน้าตึงนะคะตึงเอียดเลยอย่างนั้นแห้งเกินไปแต่ตัวนี้นะคะผิวหน้าของเราก็จะชุ่มชื้นนะคะชุ่มชื้นเวลาเรามาแต่งหน้านะคะแต่งหน้าทาแป้งหน้าของเราก็จะติดแป้งดีด้วยนะคะอ่ะสำหรับสบู่ตัวนี้คนที่เป็นสิวอักเสบอย่างน้องๆที่เป็นวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นฮอร์โมนกำลังเปลี่ยนนะคะฮอร์โมนกำลังเปลี่ยนก็ใช้สบู่ตัวนี้ได้นะคะก็จะช่วย เรื่องการอักเสบนะคะแล้วก็จะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นนะคะก็มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ด้วยนะคะส่วนหน้าขาวกระจ่างใสก็จะมีส่วนของตัวมหาดนะคะพี่น้องคะบำรุงนะคะด้วยไพลด้วยขมิ้นด้วยอบเชยนะคะอ่าด้วยอ่า ตัวอบเชยตัวกานพลูนะคะอ่าการพลูก็ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะ พี่น้องถ้าเกิดว่าเราเป็นสิวแล้วสิวเราอักเสบเกิดการติดเชื้อ ถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้เลย เพราะว่าสมุนไพรตัวกานพลูกับตัวอบเชยนะคะ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะ พี่น้องค่ะอ่าสมุนไพรนะคะของบริษัทผงชีมูลบอกแล้วว่าบิ๊กบอสของเรามีความ มีความรู้ความชำนาญแล้วก็พัฒนานะคะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ก้าวล้ำนำสมัยอยู่เสมอนะคะ ด้วยความรู้ความสามารถจบแพทย์ด้านสมุนไพรมาเลยทีเดียว การันตีด้วยแพทย์สมุนไพรนะคะ พี่น้องไม่ใช่อยากจะใส่อะไรลงไปเท่าไหร่ก็ใส่นะคะ ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะที่นี่นะคะ เรามีแพทย์สมุนไพรนะคะ คอยดูแลนะคะ ผลิตภัณฑ์ให้นำสมัยอยู่เสมอนะคะใครมีปัญหาหรือว่าจะทักมาถามว่าผู้ไก่ก่อนได้นะคะ ว่าเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ใช้ได้ไหมนะคะ ทักมาได้เลยหรือว่าทักกับพี่น้องของเราที่อยู่ในไลน์ได้ทุกคนเลยนะคะ ก็จะมีนะคะข้อมูลให้ ได้อย่างเต็มที่กระจ่างทุกคำถามนะคะ ทุกคำถามของท่านมีคำตอบนะคะ พี่น้องคะสินค้าตัวนี้นะคะ มาเปิดแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทขายหกร้อยบาทนะคะ พี่น้องคะถ้าท่านไม่เปิดแพ็กเกจเราก็จะขายหกร้อยบาทส่วนต่างเราก็เก็บใส่กระเป๋าเหมือนกันนะคะใช้ดีแล้วบอกต่อแนะนำเพื่อนสองคนตามแผนรายได้ที่ผู้ไก่พูดตะกี้ก็จะได้รับรายได้แบบ passive นะคะอ่า passive ตัวนี้นะคะ บริษัทผงชีมูลเดี๋ยวผู้ไก่แถมนิดนึงว่า รายได้ของเรานะคะ สามารถตกทอดเป็นมรเป็นมรดกตกทอดได้นะคะ สมมุติว่าวันหนึ่งอาผู้ไก่ทำนะคะ ถึงเดือนละหลักแสนแล้วนะคะ สร้างทีมทีมอาผู้ไก่ใหญ่แล้วตาย วันหนึ่งอาผู้ไก่ตายไปนะคะ ทีมของอาผู้ไก่ไม่ได้ตายตามนะคะ ไม่มีใครตายตามอาผู้ไก่เลยนะคะเขาก็ทำงานของเขาต่อแล้วรายได้รหัสของอาผู้ไก่นะคะ ที่จดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทก็ยังอยู่นะคะ ไม่ได้ตายนะคะลูกของอาผู้ไก่นะคะ ก็สามารถรับรายได้ที่อาผู้ไก่รับต่อไปได้เลย ไม่ต้องมาเริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่นะคะ ส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกให้หลานต่อได้เลยนะคะ พี่น้องคะข้อดีไหมคะ ลงทุนไว้แค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท และเราทำอย่างต่อเนื่องสามปีห้าปี เราประสบความสำเร็จรับเดือนละแสนเราตายไปนะคะ ลูกของเรานะคะพ่อแม่ของเราคนอยู่ข้างหลังนะคะ ก็มารับรายได้ต่อจากเราไปเลยนะคะ บริษัทไม่ได้ยกรหัสของเราตรงนั้นทิ้งนะคะ ตกทอดเป็นมรดกได้เลยอ่าดีไหมคะแบบนี้ดีไหมคะอ่าบริษัทนี้นะคะ สุดยอดเลยจริงๆ ทักอากุไก่มาทักกับพี่น้องอากุไก่มาได้เลยนะคะ อยากจะมีโมเมนต์แบบพวกเรา พวกเราเข้ามาทำตรงนี้โดยเฉพาะอากุไก่นะคะ คนอื่นสำหรับอากุไก่นะคะ การันตีได้ว่าพวกเราอากุไก่ทำเป็นอาชีพ ปักหลักพักค้างนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทโค้งชีมูลอยู่กับทีมสามเจ็ดห้าเก็ตติดนี้แน่นอนเออ